สัตว์เลี้ยงไม่ได้แค่ให้คุณเลี้ยงมัน มันทำให้คุณทำกรรมให้ตัวเองด้วย บทความตาสว่างรับอรุณจาก Facebook ดังตฤณ ถ้าเลี้ยงสัตว์แล้วเป็นทุกข์มีความเดือดร้อนทรมาน ก็เป็นอันว่าได้บาปทั้งนั้น แต่ถ้าเลี้ยงแล้วสัตว์มีความสุขมีความอบอุ่น อย่างนี้ก็ได้บุญอย่างเดียวไม่มีบาปเลย เรื่องการเลี้ยงสัตว์ก็ดีเรื่องการเลี้ยงลูกก็ดี ต้องคำนึงมากๆว่า เหล่านั้นคือสิ่งมีชีวิต เราให้เขามีชีวิตอย่างไร เมื่อถึงเวลาย้อนกลับมาถึงตาเรา ชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้นด้วย สัตว์เลี้ยงไม่ได้แค่ให้คุณเลี้ยงมัน มันให้คุณทำกรรมให้ตัวเองด้วย